สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์พลนะคะ
สวัสดี สวัสดีครับ
วันนี้น้องกันก็มากับบางขุนพรหมนะคะ พระในตำนานเลย อันนี้พระมีน้อยหายากนะคะ
เป็นพระบางขุนพรหมกู
พระพระกุบางขุนพรหมเลยค่ะ
กูใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สองพันห้าร้อย อันนี้ออกปี สองพันห้าร้อย นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากงานประกวดของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
ครับ
น้องกันก็ยังเอาในส่วนของกล้อง พัน เอ็กซ์ ไปให้ความรู้เกี่ยวกับกายภาพเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มวลสาร เครื่องตรวจมวลสารของน้องกันเนี่ยก็จะไปตรวจในส่วนของเนื้อโลหะ เนื้อดิน อาหารเครื่องดื่ม เราก็นั่งคุยกันในงานได้ แต่กันอาจจะไม่ค่อยว่างคุยนิดนึงก็ไปคุยกับพี่เชษฐ์กับอาจารย์เอาแล้วกันนะคะ แล้วไงก็ไปเจอกัน อันนี้เป็นพักกุใหม่ที่ปั๊มตา
คือคือพระบางขุนพรหมเนี่ยถ้าองค์ไหนไม่มีตราวัดใหม่
ก็จะเป็นกุเก่า
เราก็ตีเป็นกูเก่า
ใช่ค่ะ
จะได้แบ่งกัน ชัดเจนนะครับ
ใช่แต่แต่ของน้องกันเนี่ยมีทั้งกุใหม่และกุเก่า
ผสมกัน
นะคะผสมกัน แต่รอบนี้เราจะเอาในส่วนของกุใหม่
องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ
บางขุนพรหม ใช่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็
การการดูพระบางขุนพรหม ดูไม่ยากนะครับเพราะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
ถ้าองค์ไหนเรามาดูเนี่ย ผิวพรรณเรียบตึงไม่มีย่นไม่มีย่น ไม่มีไม่มีรอยปีรอยแยกเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระ
บาง
เก่า
ใช่ค่ะ
หรือพระบางขุนพรหม
บางทีพระบางขุนพรหมบางองค์ก็เนียน เนื้อเนียนสวยเลยอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรจะไม่มีเส้นจาจีวรนะครับ
อือหือ
เป็นพิมพ์เจดีย์ครับสังเกตดูเนื้อนะฮะมี การเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ คิกุก็สารพัดชนิดลงไปก่อจับติด
ที่กุ
คิกุก็มีหลายแบบนะฮะ ไม่ได้ยึดติดว่าแบบนั้นแบบนี้ถึงจะเป็นพระแท้ เราต้องดูองค์รวม
นี่ ขยายขี้กุให้ดูเลยนะคะว่าชัดเจนขนาดไหน นี่
การศึกษา พระสมเด็จพระพรหมเราต้องดูองค์รวม ต้องดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้านนอกซุ้มหรือเปล่า
ค่ะ
ตามขอบตามมุมมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่านะครับ เป็นพระที่ดูง่ายแต่บอกยาก
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านได้เห็นจนชินตา ท่านจะแยกแยะได้ชัดเจนว่าใช่หรือไม่ใช่
ว่า ใช่ อันนี้คือพระบางขุนพรหมที่ออกจากกรุปี สองพันห้าร้อยนะคะ
ครับ ใน เจดีย์บางขุนพรหม
ค่ะ
ตามตำนานย่อมบรรจุพระไว้ แปดหมื่นสี่พัน องค์
ใช่ค่ะ
ตามคติความเชื่อโบราณ ดังนั้น สิ่งที่เราเคยได้ยินได้เห็นหรืออ่านหนังสือบอกว่าพระมี สองพัน กว่าองค์นั้น
โอ้เป็นไปไม่ได้
ไม่เป็นความจริงนะครับ มีหลักฐานยืนยันว่าพลเอกประภาส ได้เช่าบูชาพระสมเด็จบางขุนพรหมเอาขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง
ไปเยอะมากนะคะ ใช่ค่ะ
น่าจะเกินหมื่นองค์
ใช่ เพราะว่าชุดนี้ก็ได้มาจากลำปาง
ครับ
นะคะ ที่อยู่กับกลุ่มของผู้ที่เล่นพระชุดนี้โดยตรงอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็เราก็ได้แบ่งมาส่วนหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพระที่ที่ท่านเจ้าพลพาดหิ้วขึ้นไป
ครับ คือท่านเอาไปให้ท่านแม่ของท่าน
ใช่ค่ะ
ให้ญาติโยม
แจกจ่าย
ให้ญาติโยมที่จะมาทำบุญสร้างวัดสร้างพระ
ใช่ค่ะสร้างพระสร้างทำบุญในวัดเช่าบูชาไป
เช่าบูชาไป
เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มาส่วนหนึ่ง ก็จะกายภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ คราบกุคราบน้ำรักคราบน้ำว่านคราบสารพัดก็
พูดถึงว่าคนที่เล่นบางขุนพรหมกรุใหม่
ก็จะอยู่
ถือว่าเล่นมาถูกทางทั้งนี้ก็เพราะว่าที่มาที่ไป
อือหือ ชัดเจน
ชัดเจนว่าเป็นพระบางขุนพรหมเพราะว่ามีตาวัดใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตาวัดใหม่อมตะรสใช่ค่ะ
ปั๊มติดไว้
นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของตาวัดนะ นั่น
ได้
ตาวัด
ตาวัดก็มีหลายแบบน้ำหมึกที่ปั๊มก็หลายสีนะฮะ
ลายสีค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นจุดที่เราจะมาชี้ขาดว่าแท้หรือไม่แท้
อือหือ
สิ่งที่ชี้ขาดจริงๆก็คือ
เนื้อพระ
ตัวองค์พระ
ใช่ค่ะ
เนี่ยพระบางขุนพรหมควรจะมีความสูงความต่ำแบบนี้
คาบคาบ
นะฮะ อันนี้ความสูงนี่ต่ำ
ค่ะ ไข่
เนื้อต้องมียับมีย่นถ้าเนื้อเรียบตึง
เนียนก็
ก็ไม่ไหวนะฮะ
ตั้งการไว้สักนิดนึงในส่วนของพระชุดนี้นะคะ
ครับ องค์นี้น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงิน
ใช่
อันนี้ความเก่า
ซึมลงไปในเนื้อพระหมดแล้ว
แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับสีสันเรือก็เลยเจือจางลง
เจือจางลงไป
สีเข้มๆแบบนี้เป็นน้ำหมึกปั๊มทับที่กบ มันจะแตกต่างกัน คือพระองค์นี้มีขี้โกมาแล้วแล้วก็ถูกปั๊มตาไว้ นะครับ
เนี่ยเราก็จะให้ดูในส่วนของวัดบางขุนพรหมนะคะ
อัน
วัดใหม่อมตะรสเรานี่เองเลยเนี่ย แล้วก็ในประวัติของวัดก็ยังมีอยู่ชัดเจนนะคะชุดนี้
อันนี้ดูปลายเจดีย์สิ
นี่ชัดนี่จรดซุ้มเลย
องค์นี้เจดีย์จรดซุ้มนะครับ
<laughs> นี่
ก็มีบางท่านบอกว่าแบบนี้แท้
บางท่านก็ มีมันมีหลายหลายรูปแบบที่หลายแบบมากนะคะ
หลายแบบ
ในส่วนของตาเจดีย์ก็ไม่แล้วแต่กลุ่มไหนแล้วกันนะคะ กลุ่มไหนก็เล่นตามกลุ่มของตัวเอง
คือ สิ่งที่เราต้องมาตัดสินใจจริงๆก็คือกายทาง
คือ กายภาพ
ทางกายภาพขององค์พระ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าพระบางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง
อือฮึ
ดังนั้นถ้าองค์ไหนไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถึงแม้ตาวัดจะเหมือนแบบที่เขาบอกว่าแท้แต่เนื้อพระไม่ใช่ก็ไม่ใช่
อือฮึ ไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
อันนี้ธรรมชาติของความเก่านะ
ค่ะ อันนี้ก็น้องกันก็ฝากไว้ศึกษานะคะ ในส่วนของผู้ที่เล่นบางขุนพรหมวัดใหม่อมตะรสนะคะ หรือว่าบางขุนพรหมกรุใหม่นะคะนะคะ
พระองค์พระองค์นี้เป็นพระที่ออกจากกรุแล้วอยู่ในมือคน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะน้อยกว่า
อันนี้
พระที่
ที่ที่อยู่ในมือ
ออกจากกรุออกจากกรุแล้วไปอยู่ในกรุอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
อ๋อ ใช่ค่ะ
เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน
เนี่ยเราก็จะให้มาดูเป็นเบื้องต้นนะคะ ว่าถ้าใครจะศึกษาจริงๆ ก็ นัดเจอติดต่ออาจารย์เชษฐ์ได้ เพราะว่าเขาก็จะให้ความรู้ในส่วนของบางขุนพรหม ได้อย่างดีนะคะ ชุดนี้
ถ้าถ้าคนเขาอยากจะมีใบเซอร์มวลสารเนี่ยคิดค่าใช้จ่ายยังไง
องค์ละสามร้อยบาทค่ะ
มีใบเซอร์ให้พร้อมไม่ใช่
มันมีใบกระมีใบเซอร์พร้อม
ต้อง
คือเข้าไปตรวจสามร้อยเนี่ยมีใบเซอร์ให้
ถ้าทำบัตรด้วยล่ะ
ทำบัตรด้วยถ้าในงาน ถ้าในงาน
ไม่ใช่พูดถึงว่า
ถ้าหรือว่าที่ร้าน
คน อ่าคนเขาอยากจะ
ออกไปที่ร้านห้าร้อย
อ่า มีทั้งใบมีทั้งใบใบเซอร์ให้ให้ด้วยใบเซอร์ไอ
<laughs> แต่ถ้า คือคือหนูจะบอกว่าถ้าไปที่ร้านเนี่ย มันจะเป็นค่าตรวจมวลสารเนี่ยห้าร้อยบาท
อืม
ได้ใบสแกนมวลสารนะคะ แล้วก็ค่าทำใบเซอร์อีกต่างหากสี่ร้อยบาทนะคะ
อ๋อ ก็สรุปว่าเก้าร้อยบาทอ่า
เก้าร้อยบาท ถ้าไปถ้าอยากได้ทั้งชุดแบบนั้นนะคะ เราก็จะทำให้ แต่ถ้าไปที่งานอย่างเราจัดงานประกวดพระเครื่องเนี่ย ก็ไปได้ในงาน มันก็จะมี
ถ้าถ้าองค์ไหนลูกค้าต้องการมี
ด่วนนะ
ไม่ใช่มีใบ
ใบธาตุ
ใบใบมวลสารด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็มากระซิบบอก
ได้ค่ะ
เราจะได้
เราจัดการให้
ทำให้ต่างหาก
อ่าฮะ
ก็เพิ่มค่าตรวจไปอืม
ค่าใช้จ่ายต่างหากเอาอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็เราก็จะนัดไปเจอกันที่งานอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าในงานเราก็มีให้พร้อมทุกอย่าง และถ้ายังไงน้องกันฝากงานด้วยนะคะ และเราไปเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทย อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันหลังปีใหม่ ขอบคุณค่ะ
ดีครับ